พอเราเข้ามาศึกษาเรื่องการเกษตร เรากลับพบว่า ง่าย อยู่กับต้นไม้นี่ง่าย ง่ายกว่าอยู่กับคนนะ เพราะอะไร ต้นไม้ไม่มีกิเลส ต้นไม้ตรงไปตรงมาแล้วธรรมชาติไม่แบ่งแยก ไอ้นี่มึงเลว ไอ้นี่มึงดีไอ้นี่มึงสีแดงไอ้นี่มึงสีเหลือง <laughs> ไม่มี เดินตากแดดร้อนเหมือนกันทุกคนฝนตกมาเปียกเหมือนกันทุกคนอากาศที่หายใจไม่ห้ามผู้ใหญ่ห้ามหายใจอากาศ เพราะฉะนั้นธรรมชาติจริงๆเนี่ย เขาเสมอภาค เขาดูแลเขาให้ประโยชน์เราอย่างเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นพอประจักษ์งานเรื่องเกษตรเรื่องดินเรื่องพืชชนิดอะไรต่างๆแล้วนี่มันเรียนง่ายกว่าสอนธรรมะทำให้คนเป็นคนดีเยอะเลย เห็นยิ้มยิ้มนี่ ถือมีดข้างหลังก็ได้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากเลยไอ้โลกสื่อสารออนไลน์เนี่ย มันมีเว็บแต่ง หน้า อ้วนก็ทำผอมได้ไหมเนี่ยเขาเวลาก่อนจะโพสต์ก็จะแต่งนะ <laughs> สิวยังลบได้เลยใช่ป่ะ แล้วตกลงไอ้ที่สื่อออกไปนี่มันของจริงหรือเปล่า แต่พืชที่เราเพาะปลูกที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย ของจริง เพราะฉะนั้นเรียนรู้ทำความเข้าใจได้ไม่ยาก ทีนี้พอไม่ยากปุ๊บเราก็เห็นละเฮ้ยตอนนี้เนี่ยภาวะโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเกิดการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เยอะขึ้นของเราขบวนการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไม่มีเพราะอะไร เพราะเราเป็นขบวนการหมัก ก็เลยเกิดลักษณะโรงเรียนบ้านของดีที่ ช่วยสอน ทำไมต้องช่วยสอนอันนี้อันที่สอง นักเรียนชาวนาศิษย์โรงเรียนชาวนาทุกคนเป็นนักวิจัย พอเรามีการบ้านมีอะไรก็โยนงานให้ไปทำ ป้าปิ่นบอกโอ้ยตายแล้วข้าวฉันจะตาย ไม่มีน้ำ ก็สมัยก่อนเราใช้อาหารจานหยวกไปประคองไว้ไงจำได้ป่ะ พออายุมากเข้าเลยลืม ประคองไว้พอเดี๋ยวพอน้ำมาข้าวมันก็ทนต่อได้เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์สุวัฒน์ไม่ใช่เคยปลูกต้นไม้ไหมปลูก เดี๋ยวนี้ก็หัดปลูกแล้วปลูกพริกอยู่ชั้น13คอนโดได้กินแล้วด้วย <laughs> เอาแหนแดงไปเลี้ยง อยู่ในถ้วย เอาอะไรเลี้ยงกากน้ำตาลเลี้ยงใส่จุลิใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาไปด้วยเติมฮอร์โมนไข่ซุปเปอร์ลงไปหน่อยเพื่อไม่ได้อาหารครบถ้วน มันก็โต แล้วพอได้แหนแดงก็ทำไงก็เอาไปใส่พริก ผมก็ไม่ต้องไปหาขี้วัวที่ไหน เนี่ยพอโลกมันร้อนขึ้นมันก็เกิดปัญหาอุณหภูมิสูงขึ้น1องศาทำให้ผลผลิตข้าวลดลงไป 10% เคยได้100ถังต่อไร่ก็จะเหลือ 90 ต้นทุนก็ยิ่งสูงอุณหภูมิก็สูงตามผลผลิตก็ลดลงแล้วจะอยู่รอดไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกแล้วเราก็ต้องตามให้ทันว่าเราจะแก้ไขยังไงเกิดอย่างนี้จะแก้ไขมันก็เลย ไปเอาไอ้เรื่องนาโนแคลเซียมคาร์บอเนต ฉีดเข้าไปอยู่ในปากใบของพืชเก็บสำรองไว้เพื่อจะทำให้พืชเราเนี่ยทนร้อนมากขึ้น อันนี้นะแต่ก่อนนี้ไม่เชื่อ ปลูกไอ้ เขาอยากจะกินหัวไชเท้าปลูกต้นหัวไชเท้า แต่เขาไม่ได้อยากกินหัวนะ เขาบอกไอ้ต้นไชเท้าเนี่ยใบมันนะเอาไปผัด น้ำมันกินอร่อยมากนะ ใบหัวไชเท้า เราบอกฉีดนาโนแคลเซียมเดี๋ยวใบมันแข็ง ทีแรกมันอย่างนี้พอฉีดนาโนแคลเซียมก็ปึ้งมาแบบนี้เลย ใบมันก็ตั้งขึ้นแปลว่ามันทนร้อนได้มากขึ้น แล้วเราก็เอาไปใช้ในหลายๆพืชโดยเฉพาะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ไม่ใช่เกิดจากผม ผมเพียงบอกว่าทำไอ้ตัวนี้เอานาโนแคลเซียมคาร์บอเนตไปรวมกับ copper sulfate มันจะได้ เดี๋ยวนี้เราเรียกกันนาโน copper sulfate มันเรียกง่าย เดี๋ยวมันอะไร copper nano complex มันก็ nano copper complex พยายามจะให้ติดคำว่านาโนไว้ข้างหน้า ก็อาจารย์ก็ทำตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปรวมน้ำมันสะเดาไอ้น้ำมันสะเดากับขมิ้นชันผงขมิ้นชันเนี่ยอันนี้เป็นนวัตกรรม เกิดจากแนวคิดของเรา ซึ่งทีแรกเราก็ไม่รู้มันดี แต่เราคิดไว้ว่าเฮ้ยน้ำมันสะเดามันป้องกันได้ทั้งหนอนทั้งเพลี้ย ทั้งไรแล้วก็มีประสิทธิภาพในการดูดซึมได้ด้วย สัมผัสก็ได้ด้วยเมื่อเราบีบเม็ดสะเดาเอาน้ำมันออกมาแล้วเนี่ย สารที่มันอยู่ในน้ำมันเนี่ยมันจะคงสภาพอยู่ได้เป็นปีๆเราก็เลยเลือกใช้น้ำมันสะเดาส่วนผงขมิ้นชัน ผงขมิ้นชันมันเกิดขึ้นมาเพราะว่า ผู้ใหญ่นี่แหละ ผู้ใหญ่ แต่ก่อนนี้ปลูกฟ้าทะลายโจรแล้วบด แล้วผสมกับยาสมุนไพรต่างๆไปฉีดกันเพลี้ยไฟ พอโควิดมาเท่านั้นแหละ ต้นไม้ไม่ได้กินแล้วฟ้าทะลายโจร ลงแคปซูลหมด ผมจะไปซื้อฟ้าทะลายโจรเอามาแนะนำทางภาคการเกษตร ผมก็ไปไม่ได้เพราะอะไรราคาโอ้โหมันสูงลิบเลย300 โล จาก120จาก80 60แต่ก่อนนี้นะ60กลายเป็น300มันก็ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้นผมไม่มีทางเลือกเลยผมก็เลยเฮ้ยแล้วอะไรที่มันยังถูกกว่า ลองลงมาก็ขมิ้น ผมก็เอาขมิ้นมาแทนฟ้าทะลายโจรนี่บอกตรงๆเลยเสรีไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอกไอ้นนมันแพง ก็เลยจะใช้นี่ให้มันถูกลง มันกลับกลายเป็นว่าไอ้ขมิ้นมาเสริมไอ้สะเดา ตัวขมิ้นเองก็ดูดน้ำมันสะเดาเข้าไปอยู่ในตัวมันลดความเสียหายที่เกิดจากน้ำมันที่ทำให้เกิดอาการใบไหม้ ลดลง สารออกฤทธิ์มันก็เข้าไปอยู่ในสะเดาทำให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันได้ยาวนานขึ้นเพราะสะเดาเนี่ยมันกันแดด นะ น้ำมันสะเดาขมิ้นชัน ส่วนนาโนแคลอย่างที่ว่าล่ะหนึ่งมันฉีดเคลือบใบ ขนาดมันเล็กมาก ผีเสื้อมา วางไข่ ไข่ไม่ติดไว้ไข่มันหล่น พอมันหล่นจากใบเพราะมันจะฟักเป็นตัวไหม มันก็ไม่ฟักเป็นตัวอันนี้ก็ป้องกันเรื่องหนอนได้ สอง มันสามารถเข้าไปอยู่ในปากใบ ทีนี้พอเอาไปรวมกับ copper ปั๊บ มันก็กลายเป็น nano copper complex คือตัวนาโนแคลเซียมบวกกับ copper sulfate เป็นสารประกอบตัวใหม่ขึ้นมา แล้วพื้นที่มันเล็ก เล็กกว่าแบคทีเรียประมาณ6 ถึง 100 เท่าเล็กกว่า มันก็เหมือนลูกกระสุนยิงไอตัวแบคทีเรียมันใหญ่ใช่ไหมแล้วไอ้นาโนเนี่ย copper เนี่ยมาไอ้ nano copper complex มันเล็กนิดเดียวเล็กเล็กกว่าประมาณ100 เท่าเนี่ย มันยิงไปมันก็ถูกตัววันยังค่ำ เอาเล็กไปยิงของใหญ่มันก็ถูกตัววันยังค่ำแล้วก็เคลือบพื้นผิวได้ที่สำคัญก็คือ เข้าไปอยู่ในปากใบ เพราะฉะนั้นจึงไม่ประหลาดใจเลยว่าทำไมใช้กับส้มโอแล้วแคนเกอร์ไม่มีหายไป ติดทนนี่เขาก็เป็นที่มา แบบว่าจะมาสารภาพในรู้ความลับเลยถ้าไอ้ฟ้าทะลายโจรมันไม่แพงแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นทุกเรื่องนะครับ ทุกเรื่องที่เป็นปัญหานะหรืออะไรที่เป็นวิกฤต เราสามารถที่จะคิดแก้แล้วมันจะ กลับมาเป็นโอกาสวิกฤตกลับมาเป็นโอกาสขึ้นปิ๊งไอเดียเมื่อวานนี้เอง เปลือกส้มโอครับ เปลือกส้มโออย่าทิ้งนะ เอามาหั่นเป็นท่อน ทั้งเปลือกนะ เขียวๆเนี่ยเวลาปอกเปลือกปอกให้ดีๆทำแบบไอ้ที่ฟานไปวงกลมอย่างนั้นมันแค่สวยงามใช้ประโยชน์ได้น้อย กรีดกรีดกรีดแล้วก็ฉีกออกมาเป็นชิ้นๆถ้าจะเอาไปเชื่อมก็เอาไปเชื่อมต้องเอาไอ้เปลือกเขียวๆออกใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่เชื่อมเนี่ยเราหั่นเป็นท่อนๆๆแล้วฝานเป็นชิ้นบางๆ เอาไปตากแดด ในเนื้อขาวๆรวมทั้งต่อมน้ำมันของมันด้วยมีเฮสเปอริดิน ไอตัวนี้มันสามารถจัดการไวรัสได้ทั้งป้องกันทั้งกำจัด นะเราก็จะทำชาจากเปลือกส้มโอออกมาเพิ่มมูลค่า ต่อไปนี่อะไรที่เป็นเปลือกทั้งใหม่
เอาหมด
เก็บหมดเลย ไม่ทิ้ง
มีต่อมน้ำมัน
เก็บหมด เป็นคนงกเลย ต่อไปเราก็จะเล่นเปลือกทุเรียนอีกเหมือนกัน เอามันเยอะเอาไปทำปุ๋ยเสียดายอ่ะ มันในเนื้อมันมีแป้งมี dietary fiber ซึ่งสามารถเอามาทำให้แห้งแล้วบดใส่แคปซูล ขายไปช่วยในการเลี้ยงโปรไบโอติกอะ รวมทั้งไอ้เปลือกส้มนี่ด้วย กินมันเคี้ยวมันขมใช่ไหมก็อย่ากินดิก็ตากแห้งเสร็จแล้วก็บดให้ละเอียดแล้วก็ใส่แคปซูลมีทั้งเปลือกส้มมีทั้งเปลือกมังคุดมีทั้งเปลือกทุเรียนสารพัดเปลือกอยู่ในแคปซูล กินไปทำไม ไปเลี้ยงโปรไบโอติก ให้เจริญเติบโตของที่เราทิ้งเนี่ยมันจะได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เนาะลองทำดู อย่าทิ้งได้เปลือกอะไรมาอย่าทิ้ง เก็บทดลองไปเล่นไปใครจะว่าเราบ้าก็ช่างมัน นะแล้วถ้าบ้าจริงๆก็ช่างมัน เรายังรักษาอยู่เนี่ย
แต่ไม่โง่
ก็อย่างนี้แหละ คนเรามันต้องคิดอะไรที่นอกกรอบอ่ะคิดอะไรที่คนอื่นเขาไม่คิดแล้วเราก็ทำพอเราทำแล้วได้ผลประโยชน์เนี่ยแล้วเราก็ถ่ายทอด นำเสนอไปที่เราต้องมีโรงเรียนชาวนาก็หนึ่งเพื่อให้เกิดการวิจัยมีนวัตกรรมนักเรียนนี่แหละเป็นนักวิจัยสองเป็นตัวอย่างเป็นแบบฉบับว่า ไม่มีงบประมาณก็สามารถขับเคลื่อน อันที่สามที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือว่าอย่างชาวนาเนี่ยเกิดปัญหาโรคและแมลง เคมีอย่างเดียว ไม่มีทางเลือก ถ้าฉันไม่อยากใช้ยา ฆ่าแมลง มีอะไรทดแทนไหมถ้าไม่มีโรงเรียนชาวนาเกิดนะ ไอ้สิ่งที่จะเอามาทดแทนแล้วมันปลอดภัยไร้สารพิษเนี่ย มัน ไม่มีเกิดขึ้นได้เลย แต่เพราะเรามีโรงเรียน เราสาธิตเรามีแปลงนา เห็นกันอยู่ เนี่ยแต่ก็พาไปสำรวจเลยตัวดีมัน 90% ตัวร้ายแค่10ไปถึง10ด้วยซ้ำไป เอายาเคมีไปฉีดปั๊บอาจารย์ชาตรีบอกทิ้งระเบิดปรมาณูตายเรียบทั้งดีทั้งร้ายเลย ไอ้ 90% ที่มันคอยควบคุม ไอ้ตัวร้ายที่ทำให้เกิดความเสียหายทางพืชผลทางเกษตรจบเลย ตายไปด้วย ตัวดีก็ตายไปด้วยระบบนิเวศของแมลงเสียหายใช้ยาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะปราบได้ยาดีๆนะเขาวิจัยใช้เงินวิจัย เป็นร้อยร้อยล้าน พอมาถึงเมืองไทยก็ แค่ปีเศษๆเท่านั้นนะหนอนหัวเราะนะ เขาให้ใช้10ไม่กูใช้แม่ง20ยิ่งใช้เยอะมันก็ยิ่งต้านเยอะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนชาวนาจึงเป็นโรงเรียนที่ผลิตนวัตกรรมสารทดแทนยาฆ่าแมลงเพื่อให้เกษตรกรมีทางเลือก ขอขอบคุณคุณอัครินทร์ ผมดีใจมากว่าได้มาสัมผัสกิจกรรมของโรงเรียนชาวนาก็จะได้ช่วยกันเท่าที่เราสามารถจะ ขับเคลื่อน อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ เกษตรกรมีทางเลือก มาที่นี่นะ ไม่ได้ปลูกข้าวเป็นอย่างเดียวแล้วนี่คนนี้ก็องุ่น คนนี้ก็แตงโมนี่แตงโมเจอยอดเหี่ยว เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองมาเพาะเป็นก้าแล้วเอาแตงโมไร้เมล็ดมาเสียบยอด มันต้องเรียนไปเอาอย่าหัวเราะ มันต้องเรียนไป เอาความสามารถของไอ้เจ้าไปฟักทองที่มันหากินเก่งต้านทานโรคแมลงทนร้อน แล้วก็เอาไอ้แตงโมไร้เมล็ดที่มันอ่อนแอ มาเสียบมันก็มีพี่เลี้ยงที่แข็งแรงแล้วมันก็จะไปด้วยกันได้ไง มันหว่านข้าวเท่าไหร่สามถัง ผมบอกว่า5 กิโลก็พอแล้วแต่ว่าคุณต้องมาคัดเมล็ดพันธุ์ ให้เมล็ดพันธุ์มีน้ำหนักเท่ากัน แล้วใช้โดรน หว่านแต่ก่อนจะใช้โดรนเนื่องจากภาวะอากาศมันเปลี่ยนแปลงคุณทำให้เมล็ดมันแข็งแรงได้ไหมเขาเรียกว่าทำ seed timing เอาแร่ธาตุสารอาหารเอาอาหารมันกินนี่มันอิ่มตั้งมันเป็นเด็กพองอกออกไปต้นกล้ามันก็จะแข็งแรง ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าก็ได้ เอาแล้วถ้าเกิดไม่มั่นใจทำไงเอาดินในนานี่นะมาใส่ถังน้ำ200 ลิตร ตีเป็นโคลน แล้วเวลาจะไขน้ำเข้านาก็ปล่อยน้ำโคลนไปกัน น้ำในนาด้วย ทีนี้ไอ้วัชพืชมันเพิ่งขึ้นเล็กๆใบมันยังมีไม่กี่ใบแค่2 ใบ น้ำโคลนเวลามันตกตะกอนก็ใส่โคลนก็ไปปิดใบวัชพืชมันก็โตแข่งขันกับข้าวไม่ได้ เราก็ต้องมานั่งช่วยคิดว่าถ้าปัญหาอย่างนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงนี่แหละคือเสน่ห์ของโรงเรียนชาวนาคือสอนให้รู้จักคิด ขอบคุณครับ